ครับในหมู่บ้านนี้ก็ เนาะก็เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงแล้วก็อยู่กันเป็นชุมชนใหญ่เลย
เออเออเออ
นะ เดี๋ยวเราจะ แวะคุยกับ เขานิดนึงเขากำลังทำถนนเพราะตรงนี้มีวัด
ใช่ มันมีว่ามีหลายอย่างนะอยู่ไหม
โอ้แต่งตัวกันแต่ละคนเท่ๆหมดเลยอะ วัดหมจุกเขาแสดงว่าเขาไม่ตัดผมกันเลยใช่ไหม
อืม
เออเนี่ยเขาจะไม่ตัดผมกันเลย นะทุกคนก็จะไว้จุกกันหมดเลยเนี่ยเขาก็ช่วยกันเออเออเออเนี่ย
ไหนมาตามจ้ะ ขึ้นมาใส่ขึ้นมาใส่
หมู่บ้านกะเหรี่ยงพุตะคิ เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่มาเที่ยวแล้วเนี่ยประทับใจมากเพราะว่าประชาชนในหมู่บ้านนี้นะครับสุภาพเรียบร้อยเป็นมิตร นะครับแล้วก็อัธยาศัยดีมากมีน้ำคนมีน้ำใจไมตรีมากเลย นะครับ แล้วก็อยู่กันแบบเป็นสังคมที่สงบ
แล้วก็คุณเนี่ยเอาจ้ะ เขาคุณตอนนี้ด้วยอ่ะ ไม่ใช่ใส่เขาคุณเนี่ย เขาเนี่ยป่ะกู ตอนนี้นะ
นะ ฮัลโหล อะอะไรนะภาษาสวัสดี
อ๋อสลาใส่ใช่ไหม
อ๋อโซลาไซ อ๋อนี่พูดไทยได้ไหมมีใครพูดไทยได้ไหม อ๋อ ขายที่ไหนบ้านใครอยู่ตรงไหนบ้าง หึ
ห้ามือมาห้ามือ
ฮะ
ห้ามเราเลยที่ขายห้าหมาอย่าดี
อ๋อ
ใช่ไหมว่าก็รักแล้วใช่ไหม
โอ้ฝนตกแล้วไม่กลับบ้านกันเหรอ อ๋อทำอะไรกันเนี่ยช่วยกันทำอะไร
ขับขนม
ทำถนนไม่เห็นหรือไงใช่ไหมเออเออเออโอเคโอเคเดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนเอาเอาฝนตกฝนตกนี่ขนาดฝนตกเนี่ยนะเขาก็ไม่ยอมหยุดงานกันเลยอ่ะช่วยกันทำงานเนี่ยพัฒนาถนน เขาแต่งตัวกันน่ารักหมดทุกคนเลยอ่ะ เนี่ยเป็นหลบฝนบ้านใครสักบ้านหนึ่งก่อนนะ หรือเขาออกไปทำถนนกันหมด
น่าจะดีกว่าไหม
นะอ่าอ่าอ่าตรงเนี้ยอ่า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 ไม่มีใครอยู่เลยบ้านปิด สวยทุกคนเลย เข้าไปเลย นี่มีคนอยู่ อ้าว ไม่มีคนอยู่เลยครับมีมีมีร้านค้าไป
มี เราเข้าได้
เราก็เลยมาหลบฝนกันเนี่ยในร้านค้าเนี่ยเออเดี๋ยวขอแสงหน่อยแล้วก็เนี่ยเขาก็เลยโอ้มืดหน่อยนะครับแต่ว่า
เออ
ฮะ สาวกะเหรี่ยงก็รีบมาต้อนรับเลยอ่า
ใต้ของ
เออมาได้ครับ
เอารถใต้ขอเรา
แล้วชลบุรีแล้วชลบุรี
เออเออ
บุรี <laughs> บุรีอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ อ่า อ่าอ่านี่ชื่ออะไรจ๊ะหนูจ๋า
เหรอเขาละ
จ้ะ
เออไม่ใช่กะเหรี่ยงนะพม่า
อ๋อเป็นพม่าอ้าวอ่าอ่า
ที่พม่าใช่ไหม ที่พม่าแต่คนเป็นคนกะเหรี่ยง
จ้ะ
อ้าวอยู่ตรงนี้ขายของไง
อ๋อตัวปรากฏว่าเอ่อคนคนขายของเป็นคนพม่าพี่อาจจะมา
ใช่ใช่กะเหรี่ยงเหมือนกันที่
เอ่อ
ก็แรกเรียกแต่ว่ามาเชื่อเชื่อพม่า
พม่า
อ๋อเป็นเชื้อพม่าเป็น
กัน
เป็นกะเหรี่ยงเนาะแล้วนี่มานั่งทำ ถามหน่อยที่เป็นไงข้าวของขายดีไหมอยู่เนี่ย
เหรอ <laughs>
ขายไม่ดี ฝนตกนะเนี่ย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 นิ่มนิ่มดิ้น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 เนี่ย
เออ เดี๋ยวเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบ
เออ
ฮะ
ไปเอา
อันเนี้ย
ฮะ
มันมัน
ไปเอา
วาอูวาอู
คืออะไร
วาอู
มันคือวาอู
ลาดา
วาอู
วาอู
เจ้าสี
ไอไอวาอูเนี่ยเขาเอาไปผัดเอาไปแกง
วาอูคือ พม่า
ไหน
เจ้าสีคือ
เออ
ตั้งแต่
ไกจริงกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงเรียกอะไรกะเหรี่ยงเรียกอะไร
เจ้าสี
เจ้าดี
โจทีเอาไปทำอะไรกินเนี่ยอันเนี้ย
ไปยำใช่ไหมยำก็ได้เอาอาหารเจ
เอาไปยำ เอามาอาหารเจมันทำมาจากอะไรครับ
เออมันหลอกเรียกกันลูกคนลนได้แล้ว
อ่าเอามาจากอะไร
เขาทำมาจากมีต้นใช่ไหมเหรอ
เออ
มีต้นไหม
ด้วย
มีมีมีในป่าในป่า
สรุปก็คือมันทำมาจากต้นไม้ต้นต้นไม้พวกนี้มันเอามาจากในป่าเหรอ
ใช่
มา
ตามตามแล้วก็ถามผมนี่แหละ
ตามตามแล้วก็ต้มตาเป็นผง
เออ
ตำตำเสร็จแล้วก็
แตก
ต้อง
ต้ม แล้วก็เอ่อเอามาทำเป็นแบบโอ้อร่อยนะเนี่ยมันนิ่มๆดีนะเขาเรียกอะไรนะอีกที
ว้าว
เจ้า เออว่าอู้เจ้าสีอะไรกัน
วาอู
อืม
นะเอาไว้แกงไว้ต้มทำอะไรได้ทุกอย่างแทนแทนเนื้อหมูนะ
ใช่
อ่า
เพราะเป็นเจนี่คือเจ
คือ เอ่อคนที่นี่เขากินเจทุกคนเลยก็ก็จะใช้แทนเนื้อหมู
เร็วหมอมาแล้วมาที่กัน
เอาอะไรมาให้กินครับเนี่ย อ่า
ไปเอกไว้ดิ
ขนมอะไรนะ
ลูกหนังสติ๊ก
เออน้ำ
เออมันเป็นยังไงมันทำมาจากอะไรครับเนี่ย
มีขายป่ะมีขาย เราเรียกไม่ถูกอ่ะ
ทำจากแป้ง
มันทำมาจากอะไร
แป้ง
แป้งน่าจะมี
ทำจากแป้งแล้วก็
เลยมะพร้าว
โรยมะพร้าวแล้วก็น้ำตาล
มะพร้าว น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมโอ้โหขอบคุณมากเลยอ่ะ
จะออกหวานหน่อยนะ
โอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ กินเลยกินเลยอ่ะ
ปังปังปัง
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ปังนี่หรอมะ
อืมอืมอร่อยจริงๆ
นี่พี่มาเที่ยวนี่เลี้ยงขนมด้วย
เป็นไง
โอ้ เป็นไงบ้าง
แซ่บกินมาตั้งแต่เด็กเนาะ
เยี่ยม
เออใช่ขออีกขออีก นะขออีก อืม
นั่งเลยนั่งเลย
มามีหนุ่มกะเหรี่ยงหล่อเข้ามาแล้วนะพูดไทยได้ไหมครับสวัสดีครับ ฮะ ได้ไหม มาซื้อของบ้านอยู่ที่นี่เหรอ
ใครจะมาเวลา
ลูกค้ามาซื้อของ
ใครจะมา
อ๋อมาซื้อของ
เขามาซื้อของ
อ๋ออ๋อเขาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
เขาสวนยางที่สวนยางเขามาซื้อของที่นี่
อ๋อโอเคโอเคหรือวิสาสะหรือเปล่าที่จะ
เขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน
เอ่อ มาเที่ยวบ้านคุณยายคุณยายครับ เอ่อ จะขอมาเที่ยวบ้านหน่อย
มันนาทีเอง
อ่า
ไอ้น้องให้ไว้จากพี่แกเจ๋หรอ
มาแล้ว เออมาแล้ว
จะแต่งตัวให้ดูเลยใช่ไหมอ๋อคุณยายก็แบบดีมากเลย
โอ้เลยมาเอาแล้วฮันนี่ต่อเจ๊
รู้ป่ะไอ้ย่ามาไปหรอก
อันนี้เราเลยเยอะ
รู้ป่ะรู้ป่ะพี่
เออมันมา ต่อเนี่ยเกี่ยวกับมันก็เยอะตา
คือ บนบ้านนี่ก็มืดหน่อยหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหิ้งพระ นะครับก็จะมีหิ้งพระอยู่นะ เนี่ยก็หิ้งพระนะ
แล้วพี่น้องแกสองค่ะ นี่ลีว่าอะไร เออเนาะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับป้าลองถามคุณยายอายุเท่าไหร่
我这个没有要他嘞。
หน่วยที่ นอนแล้วพูดที่ว่าหน่วยที่นี่ในอะส่วนในอะไร
เงินที่มี
เจ็ดสิบสี่แล้วยังแข็งแรงอยู่เลยโอ้คุณแล้วคุณตาไปไหนแล้วครับ
คุณตาบวชเป็นพระได้สี่พรรษาแล้ว
โอ้คุณตาไปบวชเป็นพระแล้วนะครับ
เมื่อกี้กินเจ
เออกินเจกันทั้งหมู่บ้าน บอกคุณยายว่าขออนุญาตเดินชมบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านที่ทำด้วยไม้ นะ ก็ ก็ไม่ได้ถือวิสาสะนะครับขออนุญาตเขาแล้วว่าเราจะอยากจะมาชม วิถีชีวิต อันนี้ก็เป็นครัวนะเป็นครัวแล้วก็ใช้เตานะ ใช้เตาถ่านนะเตาถ่านมีฟืนเนี่ยวางอยู่บนหลังคา ดูวิถีชีวิตนะครับ ใช้เตาถ่านเอ่อคุณยายเมตตามากเลยก็ขอบคุณมากเลยที่ที่ให้เราได้ชมบ้านบอกเขา
ที่ไม่เอาอ่ะว่าจะเลยมันเป็นใจเยอะขายว่า
บอกคุณยายว่าผมขอบคุณมาก
เวลาแต่พี่สักเคยผ่านดูเหรอแต่พี่เคยวีดอกว่า
เออพี่น้องอืมอืม
เอามาส่งไฟเหรอ
เจ้าว่าโอ้ยเกิดยาเนาะบางก็จะรู้วิดีโอได้บ่โหได้พูดอืม
มวยมวย
ที่บ้านเนี่ยที่หมู่บ้านเนี่ยทำอาชีพอะไรกันเป็นส่วนใหญ่
ตัวเลี้ยวอ่ะถ้ามาเสกเอาน้ำใหม่
我还打架嘛，就弄给他嘞。
มามาฉันอ๋อมาอ๋อแต่ตาโลเลยอ๋อแล้วตีตายายนะ
哦，把在那片你唱片，买铺我的片么来上。
ช่วงนี้เพราะว่าอายุเยอะแล้วไม่ไม่อาชีพไม่ได้ทำแล้วทำแค่ทำบุญเช้าก็ไปวัดกลางวันก็กลับมาบ้านเช้าเย็นก็ไปวัด
ไปวัดทุกวันเลยเหรอครับ
ทุกวัน
ไปวัดทุกวันถามได้
你ทำจากคนนี้ได้ไหนไปทำมาเบอร์
มาเลยท้องให้เกลือบุ
ไปวัดทุกวันเลยนะเคยบอกแล้วนะครับหมู่บ้านนี้เขาจะเป็นหมู่บ้านพุทธจริงๆเลยทุกคนก็เอ่ออาชีพเป็นเรื่องรองนะฮะอาชีพหลักก็คือไปวัด
บาค่ะ ตาซ้ายมาจะแก้วแม่นี่ท้องจานาเฟ
เพราะว่าไปทางวัดบริเวณวัดทำความสะอาดวัดขอหญ้าถางหญ้าเงี้ยไปกิน
ถ้าไม่มีอะไรทำอะไรนะ
ก็จะคือแบบส่วนมากจะอาศัยทางวัดมากกว่า
อ๋อโอเคขอบพระคุณคุณยายมากๆ Circle อซงลาซาย thank you very much ขอบคุณมากครับขอบคุณยายมากเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ยายเขาจะเอาขึ้นไปทางวัดไง
ลูจันนี่เลยค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เอาคือแบบมันจะเป็นดอกไม้ป่าชนิดหนึ่งจะคือเป็นถวายทำพระ
เหรอเอาไปถวายพระ
เอาไว้บนเอาไว้บน
บนหิ้งพระ
บนหิ้งพระ
อ๋ออ๋อ
ก็คุณยายก็ทำไว้ให้มันสวยงามมาใช่ไหม
อ๋อมันเป็นดอกไม้
นะมันจะเป็นธรรมชาติไป
โอ้ไหนขอดูโดยละเอียดดิโอ้อ๋อเอาเอาเอาดอกไม้มาจัดเรียงแล้วก็ห่อ
เราก็ไว้ แล้วก็ห่อด้วยใบไม้
ได้ห่อด้วยใบไม้นะเอาใบไม้มานะใบไม้แล้วก็
พวกข้าเคยอ่ะบุ
มาห่อ
นี่นี่โอ้ก็ดีก็มาพวกข้าเคยจะดูเราเว้ย
อืมแล้วก็เอาไว้ถวายพระ
แล้วมันดันได้อยู่ด้วยดาวหรอเหรอพี่
หนูก็ต้องเอามือก็นี่เถอะ
ครับก็ก่อนจบก็เลยขอคุณยายถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะให้พระเอกหล่อของของเรานะนะหนุ่มปาร์คเป็นหนุ่มกะเหรี่ยงด้วยกันนะครับก็ขอบคุณคุณยายมากเลยนะครับยายน่ารักมากๆเลยนะครับขอบคุณครับค่าขนมค่ากาแฟเท่าไหร่ครับ
我不会的
อ่ะ
我会不来啊，过去那我还没报账呢。
อ๋อใช่ไหม
เท่าไหร่จ๊ะ
นี่ค่าของ
ค่าของอ่ะ
ค่ากาแฟ
ค่ากาแฟค่าของ
อันนี้ให้ไป
นะครับ ฝากคุณยายบอกเขาเป็นภาษาภาษากะเหรี่ยงฝากคุณยายไปวัดแล้วก็ให้คุณยายไปช่วยทำบุญ
เขาคุณยายไปวัดอยู่แล้ว
เออชิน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 อเออ
อ่า อ่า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 
โยပတိလေ
อ่า
อืมแต่พี่น้อง
我妈我去我看那个กูดามาบ่มาบาเวราอุตุโยกะได้โอชมุคลานายปูได้กูนี่ดิกุนาเลยเดปูมาเดปูเดลีลีเลตบาลีเลมุงทองมุงทองดบาลีเลมุงทองมุงทองดบาลีเลติกิติกิบาลีเลติตาเดအမြအမြအမြ
สาธุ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 ครับฝากคุณยายไปทำบุญคุณยายก็ให้พรเยอะเลยนะครับผมก็ฟังไม่เข้าใจแต่รู้ว่าเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นน่ะนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอองซงลางซาย everybody everybody อองซงลางซายยายายา see you again นะครับ thank you ขอบคุณมากๆเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน โอ้ อ้าวเออช่วยกันเนี่ยช่วยกันช่วยกันช่วยกันแล้วก็ ไป เอ่อ เอ่อผู้ชายหล่อๆก็มาขุดเออนี่เจ๊กินเจแล้วทำไมแบบ แข็งแรงมากเลยเออเออกินเจแล้วดีอซองลาซายอซองลาซายอซองลาซายทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนนะเอาไป สวัสดีครับสวัสดีครับอซองลาซายอซองลาซายอซองลาซายครับสวัสดีครับอซองลาซายอซองลาซาย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้อันนี้ก็เจอพระมอญนะเออสวยงามมากเดี๋ยวขอจอดตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะถ่ายภาพ สวัสดีครับ หมู่บ้านกะเหรี่ยงพุตะคิ เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่มาเที่ยวแล้วเนี่ยประทับใจมากเพราะว่าประชาชนในหมู่บ้านนี้นะครับสุภาพเรียบร้อยเป็นมิตร นะครับแล้วก็อัธยาศัยดีมากมีน้ำคนมีน้ำใจไมตรีมากเลย นะครับ แล้วก็อยู่กันแบบเป็นสังคมที่สงบ สงบมากสงบ หมู่บ้านกะเหรี่ยงพุทธคิ อยู่เขต Hpa-an นะครับ